กาฬสินธุ์ ผู้ปกครองนำบุตรหลานแห่ฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโควิดก่อนสงกรานต์ บรรยากาศให้บริการฉีดวัคซีน Walk-in ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ยังเต็มไปด้วยความคึกคัก โดยพบว่าประชาชนทั่วไปและผู้ปกครองนำบุตรหลานแห่ฉีดไฟเซอร์เข็มแรก เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง ด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เผยให้บริการฉีดวัคซีนประชาชนทุกกลุ่มแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย โดส ขณะที่เด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คน ผู้สื่อข่าวรายงานจากการติดตามบรรยากาศประชาชนทั่วไปทุกกลุ่มทุกวัย และเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตามสถานที่ทางราชการกำหนดให้ ภายใต้การอำนวยการของนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ และนายแพทย์ประมวลไทยงามศิลป์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ยังพบว่ามีประชาชนทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนไม่ขาดสาย โดยเฉพาะที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ และบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ทางด้านนายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่า สำหรับสถานการณ์ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนแบบ Walk-in ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในภาพรวมยังเป็นการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ทั้งเข็มที่หนึ่งถึงเข็มที่สี่ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไฟเซอร์ให้กับกลุ่มเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข พบว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ประชาชนตื่นตัว พาบุตรหลานเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง นายแพทย์อภิชัยได้กล่าวอีกว่า ในส่วนสถิติของการรับวัคซีนและฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ถึงปัจจุบันฉีดสะสมทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย โดส โดยฉีดเข็มที่หนึ่งจำนวน ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คน เข็มที่สองจำนวน ห้าแสนเจ็ดพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน เข็มที่ สาม จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน และเข็มที่ สี่ จำนวน หกพันห้าร้อยสี่ คน ขณะที่เด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี มาเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหก คน จากทั้งหมด สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คน อย่างไรก็ตาม ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไป และกลุ่มเด็กช่วงอายุดังกล่าว เข้ารับการฉีดวัคซีนให้ทั่วถึง ทั้งนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และป้องกันความเสี่ยง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง ที่จะมีการเดินทางข้ามพื้นที่ การเกิดการรวมกลุ่ม มีการท่องเที่ยว พบปะสังสรรค์ และจัดกิจกรรมต่างๆ ตามประเพณี ถือเป็นอัตราเสี่ยงสูงที่อาจจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเกิดคลัสเตอร์โควิดได้ ดังนั้นเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันหมู่ป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ดังกล่าว สามารถเข้ารับการบริการฉีดวัคซีนได้ทุกเข็ม และเลือกชนิดวัคซีนได้โดยไม่ต้องจองคิวล่วงหน้า ในวันเวลาราชการและสถานที่ฉีดวัคซีนใกล้บ้าน ขณะที่ศูนย์อำนวยการต้านโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดกาฬสินธุ์รายงานสถานการณ์โรคล่าสุดวันนี้ พบผู้ป่วยรายใหม่ สี่ร้อยห้าสิบแปด ราย เสียชีวิต สาม ราย ส่งผลให้จังหวัดกาฬสินธุ์มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบันจำนวน แปดพันแปดร้อยแปดสิบหก ราย ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายโควิด สิบเก้า จำนวน สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ราย รักษาหายป่วยแล้ว เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย และมีผู้เสียชีวิตสะสม สามสิบเอ็ด ราย News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมบูรณ์ นาสาธร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน